นะแผนพัฒนาสมาคม หรือกำกับดูแล นะครับผมใช้คำว่าถูกกำกับดูแล
กับน้องๆที่อยู่ในสำนักงานเลขา มันกลายไปว่าไปเป็นส่วนงานเล็กๆน้อยๆ
มันก็สามารถขับเคลื่อนได้ตามแผนแต่พอที่เท่าที่ผ่านมาการเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเรา นั้นๆเนี่ยมันมีรูปร่างหน้าตาแบ่งออกเป็นทีมทุกองค์กรถ้าเราไปดูเลยเราจะเห็นว่าเขาจะมี มีการสร้างโครงสร้างมีการแบ่งโครงสร้าง นะครับประเด็นต่อไปโครงสร้างจะทำให้การกำกับติดตามงาน เป็นอะไร อ่ะเอาตรงนี้ก่อน นะอาจารย์สุพจน์ยกมาหมดแล้วผมว่าอย่าเพิ่งไปดูนะอุปนายกนะครับ
พูดต่อนั้นก่อน มันเป็นหลักครับเป็นหลัก เป็นสำคัญ
กรอบแผนงานหลักนี้นะครับต่อไปก็คือพัฒนาส่งเสริม วิจัยเรื่องด้วยกันใหญ่ นะครับเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องการขับเคลื่อนในระดับนโยบาย
แล้วนะฮะก็เดี๋ยวผมอ่า
เราจะเป็นแพ็คคู่นะครับที่จะขออนุญาตได้ได้ได้ดำเนินการในส่วนนี้ทั้งหมด
ข้อของ องค์ประกอบที่เป็นคณะกรรมการบริหารนั้นจะมีหน้าที่
พรุ่งนี้ท่านจะได้มอบให้เราอีกนะครับ <laughs> นะก็
ควรเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีเบรกนะคะ แล้วก็ต่อด้วย session สุด
บาทภารกิจหน้าที่การตีราคาของคณะกรรมการบริหารเนี่ยจะต้องตีราคา